สวัสดีเพื่อนๆผู้ชื่นชอบงานไม้นะครับ นี่ก็ได้ของมาใหม่ นะครับ ก็จะเป็นตัวปืนลม นะครับของ King นะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่า ปืนพินนะครับนั่นคือเป็น P625 นะฮะนั่นคือเป็นตะปูที่ไม่มีหัว นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือส่วนตัวก็มี pain point นะครับ pain point ของผมก็คือเวลาเราไปเก็บงานนะครับ อย่างเช่นการเอาไม้ นะครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวก็มีคลิปออกมานะครับ ว่าเราไปซ่อมนะครับ ผมได้ทำการซ่อมไม้ตัวนี้นะครับ ในการเปลี่ยนหน้าไม้ นะครับ ที่แปะอยู่กับไม้โครงนะครับ ด้วยการใช้ปืนลมตัวเดิมนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นปกติเป็นหัว F นะฮะมันก็จะมี ตัวตะปูลมนะครับ ซึ่งมันเป็นหัว รูปตัว T เนาะ นะถ้าสังเกตดูนะมันจะเป็นตัว T นิดหนึ่ง นะครับ ส่วนตัว P625 เนี่ยมันจะเป็นหัวพิน หัวพินเนี่ยเข้าใจว่ามันจะเป็นตัวที่ไม่มีหัวเลย นะครับ ก็น่าจะเย็บติดได้เพราะว่าไม้พวกนี้มันไม่ต้องการความแข็งแรง นะครับ เราจะได้ เผื่อว่าจะเป็นการลดขั้นตอน นะครับ โอ้ยแกะไว้ไงนี่อันนี้หัวพิน นะครับ เผื่อจะเป็นหัวพินตัวนี้ 10 มม.นะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางนะครับ ว่าเรายิงลงไปแล้วโอเค เราเอากาวถึงเนี่ยยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงว่า มาลองทดลองดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวก็เปิด อันแรกเลย เดี๋ยวจะลองเย็บนะครับกับตัว ลูกแม็กตัวเดิม นะครับ เย็บติดนะฮะเย็บติดถ้าเรากาวทากาวเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเห็นได้ว่ามันจะมีหัว นะครับสังเกตดูนะจะมี รอยบุ๋มลงไปนะครับเดี๋ยวมาลองดูลูกพินนะผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะ ส่งผลยังไงบ้างแต่ตัวนี้ก็คือ เราจะลองดู นี่ก็ยังไม่เคยลองเลยนะเพิ่งแกะมาเลยเนี่ย นะ มองเห็นไหม ถ้าสังเกตดูเนี่ยหัวมันจะเล็กมากเลย นะฮะแต่ถามว่าถ้าจะให้เกิดความเงียบยังไงก็ต้องโป๊แต่โป๊จะเป็นรอยที่ เล็กมากนะครับถ้าเทียบดูเนี่ยนะครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นหัว T ปกติหัว F ปกติ นะครับตัวนี้เป็นหัว F ปกติ อันนี้จะเป็นหัวพิน นะครับซึ่ง ถ้ามองส่องด้วยแสงเนี่ย จะเห็น นะมันมีรอย นะครับแต่รอยเนี่ยมันน้อยมาก นะครับ ก็น่าจะทำให้เราเก็บโป๊นะครับก็นั่นคือเราเอาเกียงเล็กๆเก็บโป๊นะครับด้วยดินโป๊เนี่ย ทำให้เราเก็บงานได้ แผลก็แต้ม ไม่มาก นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็คงเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับซึ่ง ผมก็คงจะเอาไปใช้ในงานเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวทดลองดูว่ามันจะมีประสิทธิภาพที่ดีมากน้อยแค่ไหน นะครับ ก็ติดทั้งคู่นะเย็บติดเย็บติดนะครับเพียงแต่ว่าตัว นี้ไม้มันไม่ลึกมากนะครับมันจะต้องอยู่ด้วยอะไรก็อยู่ด้วยกาว นะครับก็คงเอากาวเดินให้เยอะหน่อย ส่วนตัวนี้นะครับถ้าเราแงะออกมานี้ก็คือ เห็นไหมฮะหัวตัวทีหัวตัวทีก็อยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้เป็นหัวพิน นะครับค่อนข้างเล็กมากเลย นะครับ ไอตัวนี้ก็เต้นจัง นะ ทีนี้ ลองมาแงะดู นะหัวตัวทีเนี่ยผมก็ชอบแงะนะเวลาเรายิงผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ก็จะไปแงะอีกข้างหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะหนีบมีร่องให้หนีบค่อนข้างน้อยนะไอ้นี้ก็น้อยเลย นะน้อยเลยแหละ นะแต่ก็ เอาไว้ทดสอบดูว่าของจริงเนี่ยมันทำให้เราทำงานง่ายไหมอันนี้ก็คืองัดออกมานะค่อนข้างง่ายเลย นะครับเวลามันทะลุอีกด้านหนึ่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็แงะง่ายนะเพราะมันไม่มีตัวสลักนะครับที่เป็นตัวทีที่หัวนะครับทำให้เราสามารถดึงมาตรงๆได้ไม่ยาก นะครับ ส่วนหัวทีตัวนี้ก็แน่นน่าจะแน่นหนากว่า นะฮะแน่นหนากว่าเพราะมัน ลงน่าจะลึกกว่า นะครับ นี่ก็คงเป็นทางเลือกนะฮะว่าเราจะเก็บงานกันยังไงนะครับ ผมก็คงเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็คงเอาไปใช้แน่นอนนะครับ ในช็อปแล้วเดี๋ยวถึงหน้างานจริงนะครับ ค่อยรีวิวกันอีกทีหนึ่งว่ามันใช้แล้วจะเป็นยังไง นะครับ อันนี้ก็แงะไม่ออกนะฮะเดี๋ยวคงต้องตอกทิ้งเลย ตอกจมนะไม่งั้นก็หาอะไรมาขุดให้หัวมันพอหนีบได้หน่อย นะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็คงแค่นี้ สวัสดีครับ